คำว่าเฮาฮักกัน มันบ่มั่นบ่แก่นแล้วบ่ บ่คือมื้อแรกเนาะ ตอนที่อ้ายมาขอให้น้องเป็นผู้สาว คำว่าคิดฮอดกัน กะบ่พิมพ์ส่งมาคือเก่า แม่นบ่ยามบ่แล ไหวบ่ยามมื้อเช้า กะบ่ค่อยถามกัน บ่ได้ไปตอบอ้ายกะบ่ทัก แชทกะตอบยาก อ่านกะนานอ่า บ่ฮักกันแล้วติ คือเป็นแนวนั้น เว้ามาเบิ่งแหน่น๊า ปานได้เหี่ยมาเนาะหัวใจ ปานเก็บได้นำหน้าเซเว่น อ้ายจั่งบ่เทินเท้าแทนบ่เห็น ซุมื้อซุเว็นเที่ยวที่เข้าป่า ปานได้เหี่ยมาเนาะความฮัก บ่หัวซาจักหน่อยติว่า คนเป็นแฟนอ้ายเขาคองเขาถ่า ซางบ่หัวซา ปานได้เหี่ยมาเนาะ อยากกินหมูกะทะ สิ้นเดือนมากะทรงยากคัก มีแต่ว่าบ่ว่าง อ้างแต่ว่าบ่จักเป็นหยัง หยังน้อ บ่คิดฮอดนำ น้องคิดนำอ้ายหลายฮู้บ่ เสียกะเด้อกะเด้อ สิให้เจ้านั้นคักบ่ ผู้บ่คิดฮอดฮอดกัน บ่ได้ไปตอบอ้ายก็บ่ทัก แชทกะตอบยาก อ่านกะนานอ่า บ่ฮักกันแล้วติ คือเป็นแนวนั้น เว้ามาเบิ่งแหน่น๊า ปานได้เหี่ยมาเนาะหัวใจ ปานเก็บได้นำหน้าเซเว่น อ้ายจั่งบ่เมินเท้าแทนบ่เห็น ซุมื้อซุเว็นเที่ยววี่เข้าป่า ปานได้เหี่ยมาเนาะความฮัก บ่หัวซาจักหน่อยติว่า คนเป็นแฟนอ้ายเขาคองเขาถ่า ซางบ่หัวซา ปานได้เหี่ยมาเนาะ บ่ไลน์ไปตอบอ้ายกะบ่ทัก แชตกะตอบยาก อ่านกะนานอ่าน บ่ฮักกัน